มันก็สีเหลือบๆแท้พี่น้องเอ้ยแบบนี้ สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีว่าสุขสุขคันฟอกกันอีกแล้วเด้อมาแต่หับสร้างยังไยมือนี่กัมือสีตั้งเสาเพื่อน้องน้องฝนเวลาเพื่อนสีตั้งกันี่แหละกินข้าวกินน้ำแล้วนะตอนนี้กัเข้าไปใกล้สิงหฮอดแล้วโอ้ทางสร้างก็ไรเด็กจังไดนนี่ทางสร้างเก็สบายดีเด้อเลยโอ้หมดได้เมาบ่ อัดปานปลากระป๋องกันได้ไหมโอ้ยฮะใกล้สีฮอดแล้วคุณกระแกมเวอรล่าบอนี่เนาะปะไปเจาะจุตนาเฮือนอาจารย์ไดนก็ฝากพูดแม่พี่น้องตินดาต้ดไล่ต้นเชไฮนี่ได้พอกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจเหมาะเบียบเหมาะงานให้ไอซบก้นนี้ก็ได้เลยับ เออๆนี่ก็ได้ะอ่ะมาหอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยมาหน้เห็ดอย่างเด้อันี้เนาะหายกันยวะางวะถอยพี่เอกหน่อยนี่กับพี่หางกัวเเอาลุนตอนนั้นมันลมงมากลน้ถอถอยเออพอมาหอดจอดถึงแล้วแบบนี้ลงมาลงมามันเ ยืดเส้นยืดเอ็นเผื่อหอดเนาะโมเมนใกล้ได้มาหอดจอดถึงไปเด้อพี่น้องเอ้โอ้สบายดีเด้อพี่ตู้สบายดีพี่น้องสบายดีเฮ็ดกินยังอีล่ะลาบไก่โอ โอ้โหท้องใสสบายดีเห็ดลาบไก่มียังจักควันกุ้งกอยู่นี่ฮะโอ้กำลังคั่วอ่ะสบายดีเด้อพอครัวเจ้าเจ้าเด้โอ้ใช้โฟโต้ได้เตรียมไว้เบิดพราะอีละเป็นเครื่องเป็นคองไปเน๊ะมาแล้ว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  เออเราเตรียมไว้เพิดแล้วใช่อันนี้บ่โอ้นี่เดะเราเตรียมไว้เลยเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวตังไปเท่าแม่รหมมีมีบ่ติบเข่าหน่อยติบเข่าหน่อยมีบ่มีบ่ติบเข่าหน่อยใหม่มีบ่นีงเออมาห้อยใส่เด้อบ่ไปเอาอันใส่มาใส่ก่อนโอ้นี่เดะพี่น้องเนาะเบิ่งมาซ่องเบิ่งพี่ก่อน โอวแจักว่าใกล้กันพ่อผู้จักอันนี้โอ้ว่าให้สามเมตรเลยสามเมตรเลยป่ะสามเมตรอยู่ปะเด้อพอน้องยึดแท็กเดินยาเด้อยัาเิดจับสำนีเนาะประมาณนะเดยเลยแล้นี่มันก็จวดจวดจวดมาดีมันก็เริ่มได้นี่นี่เลยเลยวันนี้มาเบิ่งก็จริงแล้วมันก็ได้เลย ช้ามาทที่ตั้งเช้ามันก็มีตอไยับเขาว่าอีกเสาเวว่าเ้าว่ากนเลยเ้าเ้าเ็นออกมาใหม่นะใต่ว่าเส็ช่างใหม่ก็ได้แต่ยาและมันได้คุดพอกว่าอไเพิ่มาเก็บว่เอาแท้สามแม่นาทิพย์พงแหมาวันที่าี่สามันไปใช้ชุดเจ้ากับชุดพี่ตีขอบสนามา้่หนีเนาะไลนี่บสามนาบน โอ้หทางห้อ,อ,องน้าห้องในเพิ่นเนาะเออตัวนะลังสามเมตรมาทางเขื่อนน้องเตวนี่ก็สามเมตรจากของน้องเตียวไปนี่สามเมตรทางสร้างเขาป้าตัวดีอ่าอ่ากนี้เด้อเนาะจากห้องน้าไป ทำไปตรงนี้หน่ยนอยเนาะบอนนี่พอดีว่าอันให้น้องเพื่อนในอนาคตของน,องงอน,น้องทางแปลกเปิ้งบอมี่ขี่ดินไรล้งว่าขุมนี่ว่ายอดล่ะไปเอาอันไสลงมาได้หรือเอาไสลงมาเนี่ย phần gì hết là, cái kín khẩu này chẳng gì đây nhò, kiếm khẩu này gì đây nhò, thời gian phần gì này nhò là cào mương cào nát thi, ừ. Ừ, cào mương cào nát thi phần gì này nhò, cái kiếm khẩu này chẳng đây nhò. đi hoàn lại. rạp, làm à mát này nì. làm mát được bảm. ừm, đây đây sát nạm nà. à, sát, sát bích. sát bích, giờ thiêng đấy sát, sát nạm <laughs> ไวจะราพนเด็กมันกลัไม่ไปลงน้ำเออตอนช่วยแล้วลงน้ำกลาคืนนี่บ่ลงแล้วตอนกลางคืนกลางเว่นเนี่ลงตอนเที่ยงนี่ยาวานดีกว่าชัดน้ำมันไปลงแบบคืนยาวอชัดปีตอนเที่ยงจังชัดน้ำเนาะได้บ่จังหวัเด้อจังหวัเด้วยเหรออีเด้อพระเท้าเอ้ยนี่นี่ชัดน้ำกระเป็ดกระเม่นชัดน้ำคือกันมันไก ไก่ลาบไก่ทวโดยโดยอ่าอันใดก็ได้ม่ยังก็กินได้บัดเออกะแนយเห็ดซุกเห็ดแล้วอะกินได้บดิงเอารงน้ำเราไม่ได้ชชัดน้ำากาศหนาเนาะอากาศหาวอยู่อากาศหนาว อ่ะสิกินนั่นลาบไก่ลาบไก่นะใส่น้องน้าฝนไปทั้งใดล่ะเพิ่นสีหามเซบวบ่ะนี่เพิ่นสีหามแซวเตรียมไั่ทั้งใส่เอ้ยมาหามาซวสร้อะ ดีิันเฮดกินแล้วเนาะม่ไปหามโซ่ท่านเงพี่จับกลพอเพิ่งเป็นร้ายเขาไปเ่งานนี่นี่มี่ดอกนี่ลูกไซส์เหรอหามนะคุณไปสอดใส่น้ำพอสร้างได้ด้อหกคนเี่เด้เออที่ละเอาไปไซสก่อน พุนบ่เจส๊ยชุดคุณบ่เนาะเจี๊ยชุดเลยบ่หนีิหามไปหามมาขามขามง้อแข้งบ่ท่านได้กินข้าวซ้ำง้อแข้งสูงบ่ได้แล้วเนาะตอนนี้กำลังหามเสาใหญ่เด้อเนียบด้วยต้นแรก ต้นเลบันี้ไปทางใดโอ้ยผู้เตี่ยมันหงอยู่ทั้งหนา่าบาทนี่ไปนไหเน

ขึ้นเอกถมนึงเอาเอาเอาระวังระวังโอ้ยเนาะแต่กี้มันคือมีสามไหตอนนั้นคือว่ามีสามสามตวงนะ Ơ <tôi> <nó bị> <lấy> à, đôi, sờ bài đi đó <laughs> ờ, Thân như đó Thả chưa, Thả vô Thả vô Thả tốt như

Tôi <laughs> đây xì Nhớ khen cả bộ xuồng lên đó, phô khẩu, nhưng mà đi kìn khẩu sao Nhưng mà đi theo hết ใครแน่เช้านี่ไ่ได้ไปปุ๊กช้างเช้านี่ช้างตื่นเองเนี่ยนั่นแหละอันนี้เราไมีเสียงแล้วเดินสวัสดีนะเพื่อนเออนั่งเอิบดีกว่าเอิเอิบเรียกมาเท้าให้มันเสียงดังๆแน่โอ้โหเนี่ยนโอ้บ่ท่านได้กินข่าวเสียงกันเลยบ่ดัง นะตอนนี้ก็กำลังหามเสาไปพี่น้องเลยไปวางไว้กำลังหามเสาไปวางไว้หาก็ได้อยู่หาต้นเด้อวันนี้เด้อไก่แหละ อาพี่น้องเลยเนาะเขื่อนใดกับหางซาเดี๋ยวจังราการไม่อีกไออีหล่ามีพักมีอย่างอยู่บ่าโลกกินกับลาบนะมีอยู่บ้โอ้มีอยู่เจีพักธรรมศาสตร์บูกอืก ข้าเกียร์ใบเบอร์อะไรยังไดกะไก่สีสัมฤทธิแล้วแหละเริ่มหามเสาไปแล้วพี่น้องเลยอื มาได้กลุ่มเนอะเอใกล้แล้วบรากาีบรราพออยากะศยก่ศากบรยากนศบรรยากาศ้ยาบรรยากาศยนกาศบรรายากาบแากากากยกาาาบก เป็นกินข่าวกินน้ำพี่น้องเลยกินข่าวกินน้ำแล้วก็สั่งซิได้ยกขึ้นนะอันนี้ก็ยังรายแมตเติบอยู่เพื่อว่าบนจอดรถจอด,ล,ด,ด,ล,ด,ดล้างในอนาคตข้างหน้าเพื่อว่ามาจอบบดไว้หน้าบ้านหน้าเฮือนทางหลังบ้านนี่ก็เพื่อว่าเหตุหัวนี่ก็สามารถเอาเตียงหามเตียงหรือยังเขามานั่งได้เนาะโดยอาจังได้ก็พี่หละกพี่น้องเลยใกล้สิเจหดแล้วอือ,อะ อาจจะในสำหรับคลิปนี้ก็เอาเคยสิขอับุกเจ้คลิปก่อนพี่น้องให้คลิปนี้เนาะเดี๋ยวพ่อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละฮะเหลืออยู่เหลืออยู่สองต้นบ,อบอ่แบบนี้สามต้นโอเคพี่น้องเดี๋ยวพ่อกันในคลิปหน้านเนาะสำหรับคลิปนี้ก็กฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์นให้เด้อเนะพื่อเป็นกำลังใจให้อ่า นะแต่งไดก็เดียวจังพ่อ,อ,อกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบุนโคโตก่อนโอ้เพิ่นหามกไก่สีแหล้วเนาะฮะไปก้อนพี่น้องเดี๋ยวจังพ่อ,อ,อกันอีกเทื่อนึงโอ้โหจได้เวลาเก่าโมงเกานาทีพี่น้องเลยฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี